ครับผมก็อาทิตย์นี้นะครับจะไม่ได้เล่าข่าวมือถือแล้วกันวันนี้มารีวิวตัวนี้ดีกว่าเพราะหลายๆคนนี่กำลังสนใจมากครับ ก่อนที่จะมีการเปิดจองอาจารย์สุเดช
ครับ
ครับ
วันที่ 17 เมษายนนะเราก็เลยบอกงั้นเอามารีวิวให้ดูดีกว่านะว่าตัวเป็นยังไง
ฮะ ครับ
ครับ
นะฮะพี่หลามเชิญนะ
ผมจะได้เพิ่มระดับความวู่วามในใจคุณ
ฮะ
วู่วามว่าจะเลือกอะไรนะหรือจะเปลี่ยนไหมนะฮะ
เชิญมุงกันเลยครับผมอยู่กับมันมา 3-4 วันแล้วครับ
นะครับผมนะ
ใช่สิ
นี่ครับกล้องจับเลยครับนะนี่ฮะนี่ก็คือ Samsung Galaxy S8 นะที่หน้าจอเล็กนี้นะฮะ
อืม
ว้าว
แล้วก็อีกตัวก็คือ S8 Plus นะครับที่หน้าจอใหญ่
นี่
หน้าจอเล็กตัวนี้ก็คือ
ครับผม
5.8 นิ้ว ไม่ได้เล็กนะหน้าจอเนี่ยแต่ว่า
อ๋อ ฮะ
feeling คือทำให้โทรศัพท์เล็กครับนะฮะ
ฮะ
ปกติแล้วโทรศัพท์ดีไซน์เนี่ยนะครับมันก็จะมีปุ่มข้างล่าง
ครับ
ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นพื้นที่ดำข้างบนพื้นที่ดำข้างล่างเนี่ย
ฮะ
มันก็จะทำให้รู้สึกว่าตัวมันจะใหญ่
อ่า
นะฮะแต่พอเขาปรับเปลี่ยนนะครับการดีไซน์ใหม่เขาออกมาเป็นอย่างเรียกว่า
มา
Infinity Display
อืม
ครับผม
ทำให้การดีไซน์ในครั้งนี้เปลี่ยนแปลงอุตสาหกรรมไปค่อนข้างมากนะครับ
ก้มลง ก้มลงครับครับ
ทำให้เครื่องเนี่ยดูเป็นไงฮะ
ฮะ
body ไม่กว้างเท่าไหร่เลย
ดูยาวมากเลย
ผมขออนุญาตนะเอามาเทียบกับมือถืออีกยี่ห้อแล้วกันนะ
ฮะ ฮะ
ฮะฮะ
ฮะ
นะอันนี้คือฝากอาจารย์สุเดชถือนิดนึง
ครับผม
ฮะ
อันนี้คือ7 plus นะฮะที่มีหน้าจอ
ฮะ ก้มลงนะครับสุประเดชก้มลงครับครับ
5.5
ครับ
5.5 นิ้ว
อันนี้คือ 5.8 นะแต่
ครับผม
เดี๋ยวนะ
พอเทียบด้วยกันเนี่ยจะเห็นว่า body เป็นไงฮะ
โอ้ยเล็กกว่าแคบกว่า
แคบกว่า นะความสูงเป็นไงครับความสูงเ
เตี้ยกว่า
เตี้ยกว่าแต่จอใหญ่กว่า
ตี้ยกว่านะฮะ เพราะว่าพื้นที่ของหน้าจอเนี่ยนะครับมีสัดส่วนสูงถึง 80 กว่าเปอร์เซ็นต์ของพื้นที่หน้าตัด
อ๋อ นี่ไง
อืม
ทำโทรศัพท์ให้จอใหญ่แต่ทำยังไงให้โทรศัพท์ไม่ใหญ่
เออ
นี่นี่นี่
นี่คือการเปลี่ยนแปลงฮะของการดีไซน์ในอุตสาหกรรมด้วยนะฮะเพราะเมื่อก่อนเนี่ยอะไรต้องมีปุ่ม
เจ๋งมาก ฮะ
อืม
นะฮะ
ใช่
ครับ
แต่ปุ่มตอนนี้ย้ายไปอยู่ด้านในครับปุ่มไปอยู่ใน
อ๋อปุ่มก็จะอยู่ข้างในเลย
หน้าจอ
ครับ
เช่นเราล็อกจอนะฮะ
ฮะ
มันจะมีปุ่มเล็กๆตรงนี้นะครับขึ้นมาเรากดปุ่มนี้ค้างไว้ให้มันปุ๊บแล้วเราก็เลื่อนครับ แล้วเราก็ปลดล็อกอันนี้ปลดล็อกด้วยสายตาครับ
เรติน่า
นี
นี่
ใช้ม่าน
โอ้โ
่
ตาบนล็อก
หสายตาช่างเย็นชาจริงๆ
นี่มาตา นะ ครับผมนะซึ่งจะเห็นว่าหน้าจอเนี่ยจะมีขนาดที่ค่อนข้างจะยาว
ฮะ ครับ
ครับ
ออกเป็นสัดส่วนของเขาคือ 18.5 ต่อ
ครับ
อืม
9 นะฮะ
ผม
18.5 ต่อ 9 นะครับทำให้การมองเห็นเนี่ยดีมากยิ่งขึ้น
ครับ
ถ้าเกิดเราใช้เมนูนะครับเราเลื่อนปุ๊บเลื่อนขึ้นเนี่ยจะเห็นว่านี่ก็คือเป็นแอป
นี่แอป Drawer แบบใหม่
drawer แบบใหม่นะ
อ่า
เห็นไหมฮะปัดขึ้น
ปัดขึ้นปุ๊บมาละ
หรือปัดลงก็ได้
ปัดลงก็ซ่อนไป
ฮะ
นะครับผมนะฮะ
ปัดลงจากอีกทีหนึ่งก็ แอป Drawer มาอีกทีครับ
ถ้าไปด้านนี้ก็ยังมีเหมือนกันครับยังมีพวกแอปเขาเรียกว่าตัว
ครับ
ดิเจ็ต
หน้าจอ widget นะให้เราเลือกได้นะครับผมซึ่งจริงๆอื่นเนี่ยสามารถเลือกได้อีกจะเพิ่ม
ฮะ เจ๋งเลย
widget อะไรเข้าไป
นี่
ก็ทำได้
ครับผม
นะครับผมเพราะหน้าจอใหญ่อย่างเงี้ยปุ๊บเนี่ยถามว่าเอ๊ะแล้วมันทำอะไรดีสำหรับประโยชน์การที่มีหน้าจอขนาดนี้
ครับ
สมมุติว่าดู YouTube แล้วกัน
ฮะ
ดู YouTube นะขออนุญาตนะ
โอ้โหนี่นี่นี่
โอ้โหมันเต็มจริงๆเลย
ผมเปิด YouTube นะ
ฮะ
เอาแบบเสียงไม่ต้องเยอะแล้วกันเดี๋ยวมันจะตีกันนะฮะ
อ่า ฮะ
เห็นไหมครับว่าหน้าจอจะเป็นลักษณะที่เป็น Cinema Theater
โอ้โหมันเต็มกระป๋องมาก
แต่เราสามารถเต็มกว่านั้นดิกดปุ๊บ
ฮะ
นะฮะมันจะเต็มเห็นไหมฮะ
เต็มสุดๆไปเลย
ภาพที่ได้มันจะเป็นเหมือนกับเรียกว่าโรงหนังจริงๆสัดส่วนของหน้าจอที่มีค่วาม
ใช
ใช่
ยาวทางแนวนอนนะฮะ
เจ๋งมากอ่ะ
จะไม่ใช่จอระดับ4ต่อ4ต่อ3นะแต่นี่จะเป็น
ฮะ
18 18.5 ต่อ 9
18.5 ต่อ 9
โอ้โฮ
ฉะนั้นจะเห็นไหมฮะขอบดำบนล่างจะไม่เห็นเลย
ขอบ มีน้อย
ฮะ
นะขอบดำบนล่างจะไม่เห็นและยิ่งเป็นจอ Edge ด้วยทำให้เราไม่เห็น bezel ของตนด้านข้างเครื่อง
โอ้โห
เพราะเป็น Edge ข้างเข้าไป
ครับ
ไหมฮะทีนี้ถ้าบอกเฮ้ยจอมันดีขนาดนี้เลยเนี่ย
อืม
เราทำอย่างอื่นได้ไหมเราทำได้ครับเราทำแบบแต่ง2จอก็จะดูง่ายขึ้น
ฮะ นี่
นะเราบอกว่าปุ๊บอย่างนี้นะฮะตัวนี้อยู่ข้างบนครับ
ครับ
ตัวข้างล่างเราทำอะไรดี
โอ้พื้นที่เหลือเฟือเลยอ่ะ
เราดู Facebook ครับข้างล่างดู Facebook ได้
โอ้โหดู
อืม
นะ
YouTube ด้วยเล่น Facebook ไปด้วย
ข้างบนก็ดูไปนะครับผมข้างล่างก็ดู
ฮะ
Facebook ไป
เจ๋ง
โอ้โฮ
เจ๋งมากเลยพื้นที่เหลือเฟือ
นะครับผม นะ
เน็ตต้องแรงจริง
เนี่ย
เน็ตในเน็ตก็คือทำงานทั้งบนทั้งล่างไปร่วมไปด้วยกัน
นี่ฮะ
อ่า
โอ้
นะครับผมนะฮะ
ไปวงก้มลงหน่อย
ถ้าแบ่งด้านนี้ก็เป็นอย่างนี้
โอ้โฮ
นะฮะได้อีกแบบนะฮะได้แบบแนวนอน
เนี่ยความประโยชน์ของความยาวหน้าจอใช่ฮะ
หรือเป็นแบบแนวตั้ง นะฮะ
สามารถดูหน้ากากทางซ้ายและก็แชททางขวาไปได้ในเวลาเดียวกัน
ถูกต้องครับ
เม้นไปด้วยเลย
เม้น
เม้น
แล้ว
ไปด้วยกัน
ไปด้วย
คีย์ไปได้ด้วยนะฮะนะครับสามารถคีย์ไปได้ด้วยพร้อมๆกันนะครับผมนะฮะ
ฮะ ครับ
ครับ
ถ้าออกมาปุ๊บเราก็ออกมา
ครับนี่
อันนี้เป็นโหมด Bixby นะครับ
อา
ฮะ
และหน้าจอนี่ก็จะทำให้เรารู้สึกว่าเราสามารถได้ดูได้เต็มตาเต็มอารมณ์มากยิ่งขึ้น
อืม
ครับ
นะครับในสัดส่วนของหน้าจอเนี่ยนะครับถ้าเป็นตัว S8 ตัวนี้
ครับ
อืม
จะได้ถึง 570 ppi
ฮะ
ถ้าเป็น S8 Plus เนี่ยจะได้ถึง 579 ppi
อื
นะครับ
ม
570 ppi แปลว่า 510 พิกเซล per square inch
ฮะ
นะครับซึ่งเยอะมาก
เยอะมาก
ทำให้ภาพละเอียดมากเพราะจอตัวนี้เป็นจอ
ครับผม
2K
ครับผม
ถ้าเราไปดูนะในความละเอียดนะครับเราสามารถตั้งได้อีกว่าในจอเนี่ยนะฮะไปดูที่หน้าจอภาพ
ฮะ ฮะ
เราสามารถตั้งได้ว่าหน้าจอเนี่ยเราจะเอาระดับไหน
ครับ
สูงสุดคือ W Quad HD
ฮะ
หรือเราจะปรับไปที่ Full HD ก็ได้
ฮะ
เราปรับได้
Full HD ก็จะเป็น Full HD Plus
Plus นะฮะนะครับผม
เพราะว่าเขายาวกว่า Full HD ปกติอีกนะฮะ
ใช่ครับแล้วเราสามารถที่จะปรับอย่างนี้ครับพี่หลามครับปรับเป็นแบบว่าตัวกรองสีฟ้าได้เห็นไหม้
ฮะ โอ นี่หน้า
โอ้
เห็นไหม
จอจะเหลืองขึ้นมาหน่อยนึง
เหลืองๆนิดนึงนะไม่ได้จอเสียนะฮะเป็นการที่กรองสีฟ้าออกไป
ช่วยให้เรา ปล่อยเมลาโทนินออกมาแล้วนอนหลับสบายได้
อือหือ
ประมาณนั้นนะครับ
ฮะ
จากนั้นนี่คือหน้าจอที่เรียกว่าทำงานได้หลากหลายนะครับ
เยี่ยม
ปุ่มตัวนี้ก็อยู่ด้านนี้แล้วนะทำให้ทำงานง่ายขึ้นไปดูกล้องมากครับ
ครับ ฮะ
เรื่องของกล้องนะฮะ
หลายคนอยากรู้เรื่องนี้
ครับผมเรื่องกล้องเนี่ยนะครับ
ใช่
เวลาเรากดโหมดกล้องปุ๊บนะเราก็เข้ากล้องน
ฮะ
ข้าวกล้อง
ะเข้ากล้องนะครับ
สุขภาพดีอีกแล้ว
อย่า
อร่อย
เล่นไปแล้ว
เข้ากล้องนี่เวลาเล่นนะครับเวลาเราโหมดกล้องเนี่ยมันจะมี
โอ้โห
โอ้โหเห็นหน้านะ
นี่นี่
อือ
นี่
มันจะมีซ้ายขวาขึ้นลง
หือ
ฮะ
ถ้าเราปัดอย่างนี้ปุ๊บมันจะกลายเป็นเซลฟี่
แล้วมี A กับ B ไหมฮะ
ฮะอ๋อเปลี่ยนกล้องเปลี่ยนกล้อง
ซัมซุง 30ตัว
เปลี่ยนกล้องนะเราปัดอย่างนี้เปลี่ยนกล้องนะครับถ้าเราปัดด้านซ้าย
ฮะ อ่า
ก็จะมีเมนูสีสันต่างๆให้เลือกเห็นไหมฮะจะเอาโหมดหน้าสีแบบไหน
ปึ๊บ อ๋อ นี่
ได้หมดเลยเห็นไหม
นี่ นี่
ขาวดำก็ได้ ได้หมดเลย
โอ้โห โอ้โห
นะครับหรือปัดไปด้าน
นี่ดีนะเป็นหน้ามายา
ปัดมาอีกด้านหนึ่ง
ถ้าเป็น
มุมไหนจะเป็นสีไหนก็โอเคไง
ปัดมาอีกด้านหนึ่งก็จะมีโหมดว่าจะเป็นโหมด Pro
ฮะ
ถ้าโหมด Pro นี่คุณปรับได้ทุกอย่างรูรับแสง
โอ้ใช่ใช่
โอ้โฮ
F stop นะไปตั้งถ่ายภาพถ่ายดาวอะไรได้หมดเลยนะ
ทำลองชัตเตอร์ก็ได้
ใช่ครับผมนะฮะหรือว่าจะเป็นแบบโหมดแบบที่เรียกว่าหน้าชัดหลังเบลอ ก็ ทำได้
selective focus
หรือจะเป็นแบบโหมดถ่ายอาหาร
ครับผม
ไปถ่ายภาพอาหารเวลาถ่ายภาพอาหารปุ๊บเนี่ยอาหารจะชัด
ฮะ
แล้วรอบๆอาหารนอกจานจะเบลอ
จะเบลอ ให้
แต่
เลอ
เด่นที่ตัว
ถ้าเรา
จะได้ไม่รู้ว่าเรากินมื้อนั้นกับใคร
อาหาร
ไม่ใช่ถ่ายแต่อาหาร
<laughs> ไม่ใช่
ไอโยศ
นี่ไม่ได้เห็นกว้างขนาดนั้น
ถ่ายในบนโต๊ะไม่ได้เห็นหน้าคนนั่งด้วย
นะฮะแล้วอื่นมากมายแล้วเวลาซูมสามารถทำซูมเนี่ยทำง่ายนะ
นี่ฮะ
กดแล้วเลื่อนมาเลื่อนเนี้ยนี่คือกว้างนี่คือซูม
โอ้
เฮ้ยชึบเอ้ยโอ้ย
โอ้โหเข้าไป
โดยใช้ปุ่มชัตเตอร์
นี
ถึง
นะ
่
แนวปะการังเลยอ่ะ
เข้าไปถึงแนวดัดฟันของ มาย่าเลยทีเดียว ฮะ
แนวอะไรแนวปะการัง
แนวปะการัง
นะครับผมนะทำให้ถ่ายภาพได้ง่ายขึ้นเยอะเลยนะครับ
ฮะ ฮะ
มีโหมดหนึ่งด้วยนะ
ครับครับ
ถ้าเป็นโหมดถ้าเป็นเรียกว่าโหมดที่มีเดี๋ยวนะขออนุญาตปัดไปทางขวา
ฮะ
เดี๋ยวนะ
ต้องออกจากโหมดก่อน
ปึ๊บ ออกจากโหมดก่อนนะฮะปัดไปอีกด้านหนึ่งนะครับจะมีเรียกว่าหน้ากากเนี่ยดูนะหน้ากาก
อืม
หน้ากากมีหน้ากากด้วย
หน้ากากนัก
อ๋อ
เนี่ยนะหน้ากากเนี่ยนะ
ร้อง
โหมด The Mask Singer เหรอครับ
หน้ากากนัก ร้อง นี่โหมดหน้ากากนักร้องฮะแล้วปรับปุ๊บนี่เห็นไหมฮะ
ไม่ใช่ละ
น้องมาย่ากลายเป็นหน้ากากนักร้องนะฮะ
พี่ผมก้มลงนี่นะมัน reflect ครับมัน reflect ครับก้มลงนิดหนึ่ง
นะหน้ากากนักร้องนะ
นี่
โอ
เป็นอย่างนี้ไหม้
โอ้โห
นะหน้ากากนักร้อง
อ่า
น่าเก๋เก๋
ไหมฮะ มีขามาด้วย
มีขาไปด้วย
เก๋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 
นะครับผมนะหรือไปเป็นเซลฟี่นะเซลฟี่ก็ทำได้หน้ากากนักร้องทำได้
ฮะ ฮะ
ไหนครับ
นะครับเราลองไหมฮะเราลองมาเซลฟี่กันไหม
เดี๋ยวลอง
ครับ
มาฮะมาอยู่หน้ากล้องครับ
นี่นี่
เห็นไหมฮะ
เขาจะได้เห็น
นี่เห็นไหมโอ้โห
ฮึ
นี่นี่
อุ้ยมีนี่ด้วย
นี่มีผ้าคอบิวอะ
ได้
อ่ะ
3 คนครับ
ได้3หน้าครับผม
คนที่สี่ไม่เป็น
นะฮะ
เพราะว่ามันใส่หน้ากากได้3 คน
นอกจากนั้นเนี่ยดูวิดีโอยังสามารถถ่ายได้ถึงระดับ 4K
เยี่ยมมาก
4K นี่ทั้งหน้าและหลังนะฮะ
กล้องหน้ากล้องหลังเลย
กล้องหน้ากล้องหลัง
ทั้งกล้องหน้ากล้องหลังเลย 4K นะครับซึ่งสามารถที่จะถ่ายแล้วเนี่ยเอาไปใช้ดูในบ้านได้ที่เดี๋ยวนี้บ้านเราเนี่ยใช้จอ
โอ้ ครับ
4K กันเยอะ
ค่ะ
ฮะ
บางคนซื้อโดยไม่รู้ด้วยซ้ำว่าที่บ้านจอ 4K
นี่ไง
แต่เราจะดูกับอะไร
นี่ครับ
Blu-ray 4K เพิ่งออก
เออ
แต่อย่าเพิ่งไปเสียเงินเลยเพราะต้องไปซื้อเครื่องเล่นอีกเราถ่ายวิดีโอกันเองแล้วดูบนทีวีได้
ฮะ นี่แล้ว
อ่า
คมชัดเลย
นะครับภาพต่างๆก็จะออกมาได้ดี เพราะว่าตัวนี้นะครับกล้องตัวนี้จะไม่แตกต่างจากกล้องตัว
ครับ
S7 แต่จะมีเรื่องของฟีเจอร์นะครับในการใช้การถ่ายภาพเรียกว่าจับเป็น
ฮะ
progressive นะถ่ายภาพแล้วทำให้ภาพนี้เก็บหลายๆช็อตแล้วเอาภาพที่คมชัดที่สุดมาด้วย
อืม อ๋
อ๋อ
นะครับผมนะฮะ
อนะฮะ ครับ
กล้องด้านหน้า 8 ล้าน auto focus
ครับ
แล้วเวลาจับหน้าหลายๆคนนะฮะก็จะ
ฮะ
แน่ใจว่าคือกล้องก็จะพยายามจับหน้าทุกคนให้ครบ
จะมีสี่เหลี่ยมขึ้นแต่ละหน้าแต่ละหน้าเลย
ให้ชัด
อืม
นะฮะเป็น auto focus ซึ่งมันสามารถเลือกโฟกัสได้
นะครับผมนะฮะ นะครับผม แล้วก็ยังมีตัวกล้องหลังนี่
นะฮะ
12 ล้าน
ครับ
ทั้งคู่จะเป็น f-stop 1.7 นะครับเพราะฉะนั้นเหลือเฟือเพราะว่ากล้องของ
สว่างมาก
Samsung แม้กระทั่งตัวก่อนหน้านี้คือ S7 Edge เนี่ย
ฮะ
ค่ะ
ได้คะแนนสูงมากๆในระดับเรียกว่าอันดับ
ครับ
2 ของกลุ่มตระกูลสมาร์ทโฟนทั้งหมด
ใช่ใช่
โอ้
นะฉะนั้นต้องมารอดูว่าตรงนี้พอได้คะแนนทดสอบแล้วจะเหนือกว่า S7 Edge ขึ้นมาสักเท่าไหร่
ใช่
นะครับผม
ผมแนะนำให้ปรับขนาดของสัดส่วนภาพเป็น 18.5 ต่อ
อืม
9 แล้วคุณถ่ายแนวตั้งนะ
เนี่ยฮะ
มันจะเป็นประสบการณ์ใหม่ที่คุณชอบมากเลยคือถ่ายแบบถ่ายยอดตึกก็เห็นทั้งตึกอ่ะ
เต็ม
อ่ะ
เนี่ยคือขนาดรูปภาพของการถ่ายภาพเนี่ยได้ตั้งแต่ระดับ
มันเจ๋งมาก ฮะ
4 ต่อ 3 16 ต่อ 9 18.5 ต่อ 9 หรือ
นี่ ครับ อันนี้เต็มจอเลย
1 ต่อ 1 ตอนนี้ผมเปิดโหมด
ครับ
18.5 ต่อ 9 เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นคือ Viewfinder มันจะเห็น
เต็ม
เต็มจอ
อ้าวตุ๊กตายังอยู่
อ้าว ยังเป็น <laughs> สุนัขอยู่ขออภัยออกก่อนนะฮะเห็นไหมฮะ
อ่า ฮะ
อ้าวนี่อะไรเนี่ย
ทานข้าวอยาก
นี่ฮะ
กินข้าว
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 เปลี่ยน
เลยอุ้ย
เอามีอาหารมีจานอาหารมาด้วย
เดี๋ยวออกก่อน
เอาออก
หนู
เอาหมด
ยังไง
กินข้าวเลย
ละเป็นคนปกติละเมื่อกี้มีเป็นมาม่าด้วยนะ
โอเค
เป็นคนปกติแล้วดูสิ
เพราะก่อนหน้านี้เป็นคนไม่ปกติอะ
ครับผม เพราะมันมีลูกเล่นไง
อ๋อโอเค
เออ
ทำให้เราดูแบบเป็นอย่างนี้ได้นะ
เนี่ย ภาพมันจะเต็มจอ
เนี่ยไหมฮะ
อืม
มากๆ
เต็มจอมากนั่นอย่างที่หลามบอกเนี่ยไปถ่ายแบบภาพแนวตั้งเนี่ย
ชอบชอบ ฮะ
มันก็จะดูเต็มตา
ใช่
เพราะภาพถ้าใช้มือถือรุ่นอื่นๆเนี่ย
ฮะ
มันก็จะได้ประมาณ4:3
มันก็จะ
ใช่
ภาพมันจะไม่วายมาก
ใช่
ตัวนี้จะวายค่อนข้างมาก
ฮะเหมาะมากสำหรับเวลาไปเที่ยวอ่ะเวลาไปเที่ยวเราก็อยากจะยืนสมมติเรายืนอยู่
นะครับทำให้เรา ครับ
ยืนตรงนี้
หน้าวัดเงี้ย
อ่ะ
ได้สูงสูง
ถ่ายมานะถ้าเห็นเราก็ไม่เห็นหลังคาวัด
ต้องตัดส่วนใดส่วน
อ๋อ
ไม่เห็นเจดีย์ไม่เห็นยอดอะไรเงี้ย
หนึ่งออก
เอ้าทุกทีพี่หลามไปวัดอะไรมีเจดีย์ด้วย
วัดแคนางเลิ้งอยู่ตรงนี้ครับ
นึกว่าวัดโพ
อีกอันหนึ่งที่อันนี้มีก็คือว่ามีฟังก์ชันเรียกว่าการแก้ไขรูปร่าง
ครับ
ฮะ
ฮะ
คืออะไรฮะอันนี้เวลาที่เราถ่ายภาพมือถือนะ
เออ
ครับ
ร้อยทั้งร้อยกี่มือถือกี่อันก็แล้วแต่
ครับ
เวลาถ่ายภาพสมมติภาพแนวนอนภาพหมู่
ฮะ
ตรงขอบขอบอะ น่าจะบานเป็นพิเศษ
อ๋
อ๋อ
อ๋อ
อ
สังเกตนะฮะ
ใช่ใช่เวลาใครถ่ายอยู่ข้างหน้าน่าจะ
ตรงริมๆเนี่ยเนื่องจากว่าเลนส์ของมือถือมันไม่ได้แบบเป็นเลนส์ระดับแบบเทพแบบเหมือนกล้องดิจิตอล
ครับ
ค่ะ
มันจะโค้งๆหน่อย
แบบนั้นนะ ดังนั้นตรงปลายๆเนี่ยมันจะโค้งขอบๆน่าจะบวมๆ
มิน่าแหละว่าทำไมผมถึงแบบดูแบบบานๆที่แท้ผมไปอยู่ขอบๆนี่เอง
จริงๆหน้าคุณรีบมากเลยว่างั้น
ไม่ใช่เลย
ใช่โอ้ตอบ
โอ้เพราะหน้าเรียว
นะอย่างนี้อ่ะลองถ่ายภาพนะฮะมาอยู่ริมๆนะ
นี่นี่นี่
ฮะเอาผมอยู่ริมๆมาก็ได้
อ่ะอยู่ริมนี่
พี่หลามอยู่เนี่ยถอยมาหน่อยถอยมาหน่อยไม่เห็นอย่างเงี้ย
แยกกัน
ผมเนี่ยถ่ายมาปุ๊บ
เอาทำหน้าบานสุดฤทธิ์
นะฮะ ภาพที่ได้ก็จะไม่ค่อยบานเท่าไหร่
ฮะ
นะฮะ
นะแต่นี่ถ้าบานก็บานโดยธรรมชาติ
อ๋อโอเค
นะฮะไม่ได้ตกแต่งอะไร นะครับผมนะ
บ้านโดยธรรมชาติ
เดี๋ยว
ฟังดู
นะ
นี้
natural มาก
นะ
นี่
ดีครับดีครับ
นี่นะฮะก็มีภาพที่ถ่ายได้อย่างภาพอันนี้เป็นภาพ
โอ้นี่สวยสวย
นอกอาคาร้นะ
โอ
ๆ
สวย
นี
อืม
คือสี่สันก็ค่อนข้างดีนะฮะ
สี
ครับครับ
ใช่ค่ะสีก็สีท้องฟ้าสวยมาก
ออกมาแล้วภาพวิวค่อนข้างออกลงตัวอย่างอันนี้
อ๋อ
ไปถ่ายในร้านสตาร์บัคอันนี้ผมทำแบ
วิวงก้มลงนี่นะมันสะท้อน
บหน้าชัดหลังเบลอ
โอ้นี่เก๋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 
นะครับ ให้แบบว่าไปโฟกัสข้างหลังแทนก็ได้ไหม
เนี่ยมันเลือก selective focus ได้
นะ
อืม
นะฮะ
ครับผมนะฮะ
ครับผม
อื่นๆในดูนี่ดูภาพเนี่ยไหมมันจะดูสดใส
ฮะ ครับ
นะครับอะไรเนี่ยมีใครส่งอะไรมาฮะ
คน <laughs> ตอนนี้ในห้องแชทเรามีคนคุยกันครับ
นะครับ
<laughs> เลยเด้งมาเครื่องเรากันใหญ่เลย
นะฮะ
นะฮะ
ภาพที่ได้สวยมากนะครับถ้าหลายๆคน
ครับ
เออ
รู้เพราะว่า
เออ
ทางซัมซุงเนี่ยกล้องเขา
โอ้โห
ฮะ
อันเมื่อกี้สวยมากค่ะ
เนี่ยจะ ทำอะไรฮะครับ
ฮะ
รถคันเมื่อกี้รถคันเมื่อกี้ก็
ครับ
อันเมื่อกี้สวยมาก
สวยมากเช่นเดียวกันฮะ
เราทำไม่กี้สวยมาก
สวยไหมฮะครับครับฮะเพิ่งขับมานี่แหละ
ฮะฮะ
เรื่องกล้อง
รถคนอื่นนะไม่ใช่รถผม
จะประมาณนี้ใช่ไหมฮะ
ครับ
ประมาณนี้นะครับผมฮะ
งั้นเราพักสักครู่หนึ่งได้ไหมฮะไปดูครับ
เบรกสักครู่เดี๋ยวจะมีอีกสองสามเรื่องที่เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่ามันมีอะไรแตกต่างจากเดิมอีก
ยังรีวิวกันต่อนะครับสำหรับ Samsung Galaxy S8 ให้
ครับผม
2 ช่วงของรายการเลยนะครับ
ครับ
นี่
พักสักครู่กับล้ำหน้าโชว์
โชว์